นี่ไง โอ้โห ทุกคนมาแล้ว สองพันสองร้อย ครับนะครับ เดี๋ยวรอ เอ่อ นี่ครับ มาเพิ่มอีกนะครับ ตอนนี้ก็ เอ่อ ทั้ง ยู เอส ดี ที นะครับ แล้วก็ Bitkub นะครับ เอ้ย เขาเรียกเหรียญอะไรนะ เหรียญ KKUB ของเรานะครับ ก็หมดกระเป๋าไปเรียบร้อยนะครับ เราก็จะมาซื้อกล่องสุ่มให้มันหมดเลยนะครับ สองพัน กว่า สองพันสองร้อย LUMI ครับ เราก็จะมาซื้อกล่องนี้ครับ Morning Box นะครับ สองพันสองร้อย ซื้อ สิบเอ็ด อันไม่ได้นะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกไปนะครับ เอ่อ ยกเว้นร้านของคุณใคร ร้านที่ขายผลผลิตเนี่ย จะขายได้ไม่จำกัดนะครับ เดี๋ยวกดให้ดูนะครับ นี่ครับ เอ่อ สิบเอ็ด เยอะไปนะครับ ต้องต่ำขั้นต่ำเนี่ย ได้แม็กซ์สุดเนี่ยคือขาย สิบ อันนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปกดใหม่ที่ สิบ กล่องนะครับ confirm นะครับ confirm ไปเลยครับ เอ๊ะ หรือเราจะซื้อขวานเพิ่มอีกอันทุกคนดี เก็บไว้ก่อนแล้วกัน เพราะว่า เอ่อ เรามีแผนว่าจะเอาไปถางป่าให้หมดนะครับ ถ้าเราเปิดกล่องได้ขวานใน สิบ กล่องเนี่ย ถ้าเราได้ขวานใน สิบ กล่อง เราก็จะไม่ซื้อขวานนะครับ ไหนดูซิ อ้าว มันอยู่ส่วนไหนของโลกครับ อ่า นี่ไง สิบ gift box นะครับ เอ่อ เราเปิดทีละอันก่อนแล้วกันนะฮะ อ๋อ งั้นเปิด สิบ อันเลย ถ้าอย่างงี้ เก้า นะครับ use your gift box is success open view the result now ดูเลยจับ ปั๊บ ดูที่ได้อะไรบ้าง อันแรกก็เกลือแล้วนะครับ ก็คือเพชรนั่นแหละ แต่ว่ามูลค่ามันน้อยไง ก็เลยเรียกเกลือ อันที่สองเกลือ <laughs> ถ้าเพชรเกลือนี่ อันนี้นี่แกรบเลยนะครับ กล้วย โห กล้วยนี่ไปเก็บในป่าก็ได้เถอะ สองร้อย LUMI เลยนะ สองร้อยได้กล้วย เฮ้ย อันนี้ดี อันนี้ดี อันนี้ถุงมือ อ่า ถุงมือเอาไว้ หลายอย่าง อ๋อ อันนี้หมวก เออ ผมไม่ชอบใส่หมวกเลยอะ อยากให้มันหัวฟูๆเหมือนอย่างนี้ มันจริงๆอยากให้มีหมวกนี้นะ อยากให้มีหมวก <laughs> เอา ติดแบ็ค อยากให้มีหมวกแบบชาวไร่ชาวสวนยังไม่เห็นใครได้เลย เฮ้ย โห อันนี้ได้ระดับ เอ่อ ถ้าข้างหลังเป็นสีชมพูไม่แน่ใจน่าจะเป็นระดับแรหรือระดับมิสซิลี่นะครับ <laughs> มิส มิสซิลี่นะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปดูทีหลังว่าเป็นระดับอะไร เอ้ย สีชมพูอีกแล้ว รองเท้า รองเท้า อ๋อ คอปเตอร์ไม้ไผ่ เออ อันนี้เกลือครับ ไม่ใช่เพชรนะ ไม่ได้ขวานเลยอ่ะ อุ้ย รองเท้า รองเท้าเหล็ก อ๋อ อันนี้ก็แกรบเหมือนกันครับ โอ้โห ดู ทุกคนไม่ได้เครื่องมือทำมาหากินเลย ไม่ได้อุปกรณ์แบบ อ๋อ ได้ได้ เดี๋ยวเรามาดูคุณสมบัติก่อนนะครับ รองเท้านะครับ รองเท้าเหล็กระดับแรนะครับ ช่วย อ๋อ ป้องกันเวลา คือในแพทหน้านะครับ เวลาเดินเข้าป่าเนี่ย มันจะมีโอกาสที่จะเหยียบกับดักแล้วพลังงานลดนะครับ การที่ใส่รองเท้าพวกนี้จะช่วยป้องกันพวกกับดักนี้ได้นะครับ อ๋อ อันนี้เป็นรองเท้าระดับ epic นะครับ อันนี้เป็นระดับแรนะครับ มี หนึ่งหมื่น ชิ้นนะครับ อันนี้ระดับ epic เอ้ย ทำไมรองเท้า รองเท้า <laughs> อีเนี่ยควรน่าจะเป็น epic คิดแบบว่า <laughs> อันเนี้ย อันนี้น่าจะเป็นรองเท้า epic ดูแบบรองเท้าเหล็กเหมือนอัศวินอะไรเงี้ย อันนี้แบบดูรองเท้าธรรมดามาก เป็นระดับ epic นะครับ อันนี้ลด สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ลด ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ งั้นเราใส่คู่นี้ครับ เราใส่ได้คู่เดียวนะ อ่ะ ถ้าเป็นรองเท้าน่าจะใส่ได้คู่เดียว อ๋อ รองเท้าใส่ได้สองคู่อ่ะ ก็สองรองเท้าสองคู่ก็เหมือนป้องกันค่าสถานะสองอันนะครับ อ๋อ อันนี้ถุงมือไว้สำหรับตีหินนะครับ ช่วยจะทำให้เราตีหินแรงขึ้น อ๋อ ก็ อ่ะ ใส่นี้แล้วกัน แล้วก็น่าจะเป็นเครื่องประดับนะครับ ระดับ epic เหมือนกันครับ โอ้โห ไม่อยากได้เลยอ่ะ ไอเนี้ยเหมือนเป็นลาง <laughs> อันเนี้ยดูลางไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะ มีอันนี้อยู่บนหัว มีอะไรอีก โอ้ย แต่ผมไม่ได้เครื่องมือเลยอ่ะทุกคน เราจะเปิดอีกกล่องหนึ่งหรือว่า อันนี้ก็จะเป็นหมวกนะครับ เป็นหมวกช่างแล้วก็เป็นคอปเตอร์ไม้ไผ่ เอ้ย โห อันนี้ดีว่ะ เออ ชอบอันนี้มากกว่านะ นี่ระดับ rare อันนี้ระดับ epic อืม เออ เอาอะไรดี เอานี้แล้วกันเผื่อจะโชคดีเวลาเข้าป่า ดู โอ้ เอาคอปเตอร์ไม้ไผ่ดีกว่า แต่เห็นนี้อันนี้ผมเห็นคนได้เยอะนะ ไอ้คอปเตอร์ไม้ไผ่เนี่ย ครับ เออ เอานี้ดีกว่า อันนี้ อันนี้ดูลางดีกว่า เออ อีกอันหนึ่งจะสุ่มต่อไหม อ่ะ เราก็จะซื้ออันนี้ได้หนึ่งกล่อง คือที่คนส่วนใหญ่เขาซื้อ Morning Box เลยเนี่ย เพราะว่า Morning Box มันก็จะได้ gem เหมือนกัน คิดออกไหม มันจะได้มณีเหมือนกันนะครับ หรือเราจะซื้อมณีหกกล่องทุกคน เพื่อเก็บมณีหกอันนะครับ พอได้มณีครบหกอันนะครับ แล้วดีดนิ้วนะครับ เราจะได้ทรัพยากรทั้งหมดของเกมครึ่งหนึ่ง บ้าบอนะครับ อ่ะ เรายังไงดีฮะ เราสุ่มอีกกล่องหนึ่งก็แล้วกันครับ ตัดสินใจก็ไม่ซื้อขวานนะครับ จริงๆอ่ะว่าจะเก็บตังค์ไว้ซื้อขวานอ่ะ เนี่ยต้องจะเก็บเงินไว้ซื้อขวานอีกอันนี้ อันนึงเพื่อไปถางต้นไม้ให้หมดเขานะครับ แต่ว่าก็ อ่ะ มาถึงตรงนี้แล้ว ดูนะว่าจะเกลือยันกล่องสุดท้ายไหม ไม่ได้แบบขวานหรือค้อนอะไรอย่างนี้เลยนะ ถือว่าเกลือมากเลยนะครับ ซื้อ ซื้อไปเลย อืม งั้นเงินที่เหลือเราซื้อ gem เอ้ย เราซื้อ gem box ไปด้วยดีกว่า อ๋อ ได้อีกกล่องหนึ่งนะครับ confirm ครับ เฮ้ย ดูคอปเตอร์ไม้ไผ่น่ารักกว่าเยอะเลย มาแล้ว มาแล้ว น่าจะอยู่ในนี้ อ่า ดูกล่อง gem ของเราก่อนนะครับ ว่าจะได้เท่าไหร่ เดี๋ยวรอ รอ รอโหลดสักครู่หนึ่งนะครับ อ๋อ มันมีคนบอกว่าให้มาเปิดตรงนี้ครับทุกคนครับ ให้แบบว่าให้มาเปิดตรงนี้ครับ เพื่อแบบพลังแห่งสายน้ำ <laughs> จะได้ จะได้ช่วยพัดพาอะไรสักอย่างดีๆเข้ามานี่ครับ เห็นไหม gem ก็ตอนนี้เราก็จะได้มณี Infinity Stone นะครับ ตอนนี้เราก็ได้ Mind Stone นะครับ แล้วก็ในหนังมันไม่มีสีฟ้านี่หว่า ช่างมันครับ และอีกกล่องสุดท้าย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 สุดของเรานะครับ จะมาดูว่าจะเกลือหรือจะแกรบนะครับ ขอให้ได้เครื่องมือครับ มีอะไรแบบ sound effect ยิ่งใหญ่อลังการไหม ไม่ ไม่มีนะครับ เซตมาเท่านี้นะครับ อ่ะ เปิดครับ อ้าว ทำไมไม่ได้ อ๋อ กำลัง open อยู่ รอสักครู่ครับ อยากได้ขวาน อยากได้ขวานมาก บางคนได้ขวานสองอันด้วยนะ เปิดครับ อะไรเนี่ย เพร์ล ไข่มุก คุณไข่จะเป็นเพนกวินที่แข็งแรง เฮ้ย คนละไข่มุก ก็สรุปก็ไอที่อยากได้เนี่ยไม่ได้เลยนะครับ รู้งี้ครับ รู้งี้ก็ถ้าในเกมจริงนะครับ ถ้าดวงแบบดวงเกลืออย่างผมเนี่ยก็นะครับ น่าจะตัดสินใจถูกแล้วนะครับ ก็น่าจะซื้อ ควรจะซื้อดีกว่าครับ ไม่ ไม่ ไม่ควรสุ่ม ก็เดี๋ยว ซึ่งตอนนี้อาจจะตอนนี้เรามีทรัพยากรที่เหลือเยอะมากนะครับ เรามีนี่ครับซุป อ่าซุป tomato นะครับ ซุปมะเขือเทศ แล้วก็มังคุดนะครับ ค่อนข้างเยอะนะครับ mangosteen นะครับ เราก็จะใช้พลังงานที่เหลือนี้ไปถางป่าในคลิปต่อไปนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับ จะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปเป็นอย่างมากนะครับ แล้วก็คลิปต่อไปนะครับ เราจะไปถางป่ากันนะครับ เราจะพายบัลเล่นะครับหุบเขาสนเนี่ยเราจะถางต้นสนให้หมดทั้งเขาเลยนะครับ แล้วก็ไปเจอกันในคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปพร้อมกับความเค็มปี๋ก่อนนะครับ สวัสดีครับ ปิดปิด